สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมาพูดถึงสเปคนะครับ และความน่าใช้งานกับเจ้าตัว Redmi Note สิบห้า ในการเปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม ท้าชนกับเจ้าตัว POCO เอ็ม เจ็ด นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สเปคให้มาจัดเต็มจริงครับ กับราคาที่โคตรคุ้ม ซึ่งพี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้แล้วกับราคา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ราคาเต็มคือ หกพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการกดสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าทางแอปฟ้าหรือแอปส้มนะครับ ลองเช็คดู ซึ่งพี่ทำการกดมาเรียบร้อยแล้ว รอชมคลิปแกะกล่องแล้วก็รีวิวช่อง พีเพ ได้ มาดูว่าตัวนี้สเปคเป็นอย่างไรบ้าง จะมีความแตกต่างกันไหม กับตัว POCO เอ็ม เจ็ด Pro และ POCO เอ็ม เจ็ด ห้า จี นะครับ มาดูว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่องจะมีความสวยงามในการออกแบบอะไรผมนี้ ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์ตัวนี้จะเน้นเรื่องของตัวแบตนะ แบตให้มาก็ถือว่าอึดจริงครับ หกพัน มิลลิแอมป์อาวร์ ซึ่งสัพพีนะกับงบ ห้าพัน นะครับผมกว่าบาทก็ถือว่าคุ้มจริงครับ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอที่ใช้ความแข็งแกร่งระดับโปรให้เรามาพร้อมด้วยตัวนี้สามารถกันฝุ่นกันน้ำที่ ไอ พี หกสี่ กับกล้องหลัง หนึ่งร้อยแปด ล้านนะครับ ซึ่งมีความคมชัดสูงจริงกับหน้าจอ AMOLED หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว ใครเคยสัมผัสเจ้าตัว POCO เอ็ม เจ็ด ซึ่งหน้าจอจะมีความใกล้เคียงกันจริงนะครับผมนี่ครับ อันนี้คือหน้าจอซึ่งหน้าจอใช้ตัวหน้าจอเป็น Full เอช ดี Plus เหมือนกันเลย ซึ่งใครเคยสัมผัสตัว POCO เอ็ม เจ็ด หน้าจอก็จะสีสันประมาณนี้ผมนี่ครับ หน้าจอ ซึ่งบอกว่ามันก็ไม่แตกต่างกับตัว POCO เอ็ม เจ็ด นะ แต่ตัวนี้ support ขึ้น ห้าจี นะ กับงบ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เพียงขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ให้ คือราคาบอกว่ามีความใกล้เคียงกันนะครับผมกับทั้งสองนี้ แต่นี้ support เป็นคลื่น สี่จี Note สิบห้า จะมี Note สิบห้า สี่จี Note สิบห้า ห้าจี แล้วก็เจ้าตัวที่เป็น Note สิบห้า Pro Pro Plus นะครับ นี่บอกเลยว่า body มีความบาง ซึ่งความบางใกล้เคียงกับเจ้าตัว เดี๋ยวผม POCO เอ็ม เจ็ด เอ็ม แปด มาก อันนี้ เอ็ม แปด นะครับ นี่กับความบาง คือเจ้าตัว Note สิบห้า ให้ความบางมา เจ็ จุดเก้าสี่ มิลลิเมตร กับตัว body หนักคือ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัม ก็ถือว่าตัว body มีความใกล้เคียงกันมากกับเจ้าตัว POCO เอ็ม เจ็ด นะครับ นี่อันนี้คือการดีไซน์ ซึ่งดูดีไซน์มันมีความใกล้เคียงกันมาก เหมือนพี่เหมือนน้องกันผมสับตัว POCO และก็ตัว Redmi นะครับ นี่ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบ body ก็ถือว่ามีความโค้ง คือปุ่มต่างอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะผมกับตัว เอ็ม เจ็ด นะครับ นี่ Note สิบห้า ถือว่าสีดำก็จะมีจำหน่ายอยู่ สาม สีผม มีสีดำแล้วก็สีฟ้านะครับ แล้วก็สีม่วงนะครับ มีอยู่ สาม สี รอชมคลิปว่าพี่จะทำการแกะกล่องคือสีไหนผมตัวนี้ Redmi คือบอกเลยว่าตัวนี้ทำการแกงแบบตัวที่ใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงแล้วก็แบตอยู่ได้นานถึง สอง วันนะครับ ถือว่าสเปคให้มาจัดเต็มจริงก็แบตให้มา หกพัน มิลลิแอมป์สามารถใช้งาน หนึ่ง วันเพียงพอแน่นอนต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ นี่ แล้วก็ผ่านการทดสอบในการใช้งานตัวยาวนานของตัวแบตถึง หก ปี แล้วก็ fast charge ให้เรามาเป็น turbo fast charge คือ สามสิบวัตต์ในส่วนตัว เอ็ม เจ็ด ตัวนี้ให้มาเป็น fast charge สี่สิบห้า วัตต์นะผม สเปคก็จะมีความแตกต่างกันประมาณนึงนะ บอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยใครมองพี่นะ พี่รู้สึกว่าดีไซน์ของเจ้า Note สิบห้า เนี่ยกับเจ้าตัวที่เป็น POCO เอ็ม แปด เนี่ยถือว่าดีไซน์ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะครับผมในการใช้งานเพราะถือว่าทำออกมาได้ลงตัวพอสมควรเลยในการดีไซน์ของทั้งสองที่ผม ความบางความหนาเหมือนพี่น้องแต่ตัว เอ็ม แปด จะมีความบางที่บางกว่านิดหน่อย แต่ body หนักถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากมาย แล้วก็สามารถชาร์จย้อนกลับได้ สิบแปด วัตต์นะครับผมตัวนี้เป็น power bank หาพกพานะผมได้ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคมากนะผม คือมีความแข็งแกร่งสามารถป้องกันในการตก หนึ่งจุดแปด เมตร ซึ่งตัว เอ็ม เจ็ด ก็เหมือนกันเลย ป้องกันในการตกคือ หนึ่งจุดแปด เมตร เหมือนกัน แล้วก็ผ่านการจาก เอส เอส เหมือนกัน ซึ่ง body จะมีความแข็งแรงไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับผม บอกเลยว่า work จริงครับ กับการดีไซน์ของตัวเครื่อง แล้วก็ในการออกแบบนะครับผมของทั้ง สอง ตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้คือโครงสร้างเนาะ คือใช้ตัวเฟรมที่ทำออกมาสับพีนะ เฟรมถือว่าลงตัวกับงบ rate ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ก็ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควร แล้วก็ผ่านการทดสอบซึ่งเหมือนกันเลยอ่ะ กับตัว POCO เอ็ม เจ็ด เอ็ม Pro ในการทดสอบ Hot ยู เอส บี สองหมื่น ครั้ง ทดสอบในการกดปุ่มเปิดปิดนะผม สองแสนหนึ่งหมื่น ครั้งนะครับ นี่ แล้วก็ทดสอบในการใช้ขูดขีดด้วยแผ่นเหล็ก สามพัน รอบ ทดสอบในการถมกลิ้งของโทรศัพท์มือถือ สามร้อย ครั้ง ทดสอบในการตกกระแทกขนาดเล็ก สองหมื่นแปดพัน ครั้ง แล้วก็กันน้ำได้ที่ ไอ พี หกสี่ คุณสมบัติก็มีความใกล้เคียงกันมาก ไม่ได้แตกต่างกันมากมายนะ กับคุณสมบัติในการใช้งานผม ตัวนี้คือกันน้ำ ไอ พี หก นะ ตัว เอ็ม เจ็ด จะมีกันน้ำที่มากกว่านะครับ นี่ บอกเลยว่าเทคโนโลยีก็มีความใกล้เคียงกันมากที่ให้สัมผัสเมื่อเปียกน้ำเวอร์ชันนี้ก็เป็นศูนย์ศูนย์ให้เรามาผมแล้วก็มีความเสียหายหน้าจอซึ่งรับประกันตัวเครื่องคือ สอง ปีเลยนะผมนี่ครับกล้องหลังจะมีความคมชัดที่ หนึ่งร้อยแปด ล้าน อันนี้ให้มา ห้าสิบ ล้านเนาะจะมีความแตกต่างกันประมาณนะผมตัวนี้ แล้วก็เซนเซอร์จะเป็นเซนเซอร์จะเป็นตัว Ultra เอช ดี ในการถ่ายที่เป็นความชัดที่สูงสุด ถือว่าสเปคกล้องให้มาจัดเต็มแล้วก็เลนส์เดียวสามารถทำการซูม optical ได้ถึง สาม เท่านะครับ ก็ถือว่าในการซูมทำออกมาได้ดีมากผม หูโฟกัสดีมากอะ่ะ ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้สับพีนะ ถือว่า work มาก พี่อยากสัมผัสตัวจริงกับตัวนี้มากเลยครับผม เฮ้ยมันดูดีมากเลยอะ่ะ น่าสัมผัสมาก น่าใช้งานจริงครับ นี่แล้วก็ยกระดับประสบการณ์อีกขั้นผมกับหน้าจอ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว ซึ่งบอกเลยว่าหน้าจอก็มีขนาดที่เท่ากันนั่นแหละผมที่พี่บอกแหละว่าหน้าจอของเจ้าตัว เอ็ม แปด ก็ หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้ว กับหน้าจอสู้แสง สามพัน นิน สามพันสองร้อย นินเท่ากันนะผมนี่ครับ ทัชกดก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์หน้าจอก็ Full เอช ดี Plus เหมือนกันเลย แล้วก็ทุกอย่างคือเหมือนกัน มีเทคโนโลยีในการหรี่แสงคือเหมือนกันผ่านการ พี ยู วี หน้าจอก็เหมือนกันผม นี่ลำโพงก็เป็นลำโพงคู่ Dolby Atmos สามารถทำการปรับเสียงเป็นเดี๋ยวผมคือเหมือนกันเลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น Dolby Atmos ซึ่งบอกเลยว่าทั้งคู่ให้มาเป็น Hard Radio มาดูว่าเสียงของเจ้าตัว เอ็ม เจ็ด นะครับผม เอ็ม แปด ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ คือสามารถเอาเสียงตัว เอ็ม แปด ตัวนี้เทียบกับ Note สิบห้า ได้อย่างสบายเพราะว่าลำโพงแบบเดียวกันนะครับ
Feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go.
นะครับผมเสียงก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกันมากนะครับผมกับทั้งสองนี้บอกว่าพี่อะสัมผัสตัว Note ซีรีส์ Note มากับ POCO มันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายในเรื่องเสียงนะครับนี่พี่อยากสัมผัสตัวจริงมากว่าเสียงจะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ให้มาเป็น ซี พี ยู Helio จี หนึ่งร้อย Ultra จากค่าย MediaTek นะก็ถือว่า ซี พี ยู ทำการออกมาได้อย่างเพียงพอกับแรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกตัวนี้บอกเลยว่าทำออกมามวมพี่นะก็ถือว่า work กับความจุ สองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับดูน่าใช้งานนะตัวนี้เป็น Xiaomi Hyper โอ เอส แล้วก็สามารถทำการอัปเดตความหมายถึง หก ปี แล้วก็อัปเดตเป็น Android สิบหก ได้แน่นอน รอชมคลิปว่าเราแกะกล่องมาจะเป็น Android อะไรส่วนตัวนะไม่ Android สิบห้า ก็ Android สิบหก สามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือ ซึ่งพี่ใช้งานตัว POCO มาสแกนนิ้วมือคือเร็วจริงครับผมในการปลดล็อกก็มี ไอ อาร์ สามารถควบคุมตัวนี้ด้วย ถือว่าสเปคให้มาเพียงพอจริงครับผมนี่ครับ อันนี้คือสเปคคร่าวๆผม นี่ MediaTek Helio จี หนึ่งร้อย Ultra ผมเทคโนโลยีให้มาหกนาโนเมตรนะ แรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิก สองห้าหก แล้วก็สามารถใช้ตัว ที เอฟ Card ได้อีกสองเทราไบต์หรือว่า Micro เอส ดี Card ความบาง เจ็ดจุดเก้าสี่ มิลลิเมตร ส่วนตัว POCO ให้ความบางมาเพียง จ็ดจุดสามห้า ก็ถือว่าไม่แตกต่างกันมากมายหรอกก็ body หนักให้มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตัวนี้ให้มา หนึ่งร้อยแปดสิบสาม กรัมหน้าจอ AMOLED เหมือนกันเลย สู้แสงเหมือนกันทุกอย่างคือเหมือนกัน กล้องหลังอันนี้ให้มา หนึ่งร้อยแปด ล้าน อันนี้ให้มา ห้าสิบ ล้านนะครับ แล้วก็กล้องหน้าอันนี้ให้มา ยี่สิบ ล้าน อันนี้ก็ให้มา ยี่สิบ ล้าน ซึ่งกล้องหน้าบอกเลยว่าสับพีนะ ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันหรอกในการใช้งานจริงเนาะของกล้องหน้าเดี๋ยวผมสีสันกล้องหน้า POCO ทำมาดีมาก สีสันโคตรดี มีความสวยงามบอกเลยว่าตัว Note สิบห้า ก็ถือว่าขึ้นชมและ ROM ของ Xiaomi รับรองบอกเลยว่ากล้องดีจริงครับ แบตให้มา หกพันห้า หกพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้ให้แบตมา ห้าพัน นะครับผม ห้าร้อย นะครับผมประมาณ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์มาแหละ แต่ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากหรอก แบตก็ถือว่าอึด อันนี้ fast charge สามสวัสดิภาพผม แล้วก็สแกนนิ้วมือให้มาบริเวณหน้าจอของตัวเครื่องนะก็ถือว่าดูดีนะสับพีนะ คือน่าใช้งานจริงอ่ะตระกูลของตัว POCO เอ็ม แปด แล้วก็ Redmi Note สิบห้า Note สิบห้า Pro หรือว่า Note สิบห้า Plus ในปีนี้ทำออกมาได้อย่างลงตัว ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับโปรโมชั่นล่าสุด ห้าพัน กว่าบาท คือลดจริงแล้วก็แถมตัวหูฟัง Redmi Buds หก นะครับผม ก่อนที่ของจะหมดเลย รีบกดที่ตะกร้าสินค้ากับโปรโมชั่นล่าสุดกับเรทราคาประมาณไม่เกิน หกพัน บางครั้งอาจกดได้มัน ห้าพันเก้าร้อย ห้าพันแปดร้อย ถ้ามีของนะ รีบไปกดในการสั่งซื้อเลยก่อนที่ของจะหมดกับตัว Redmi Note สิบห้า สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ